วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 ที่รัฐสภานายสรวงศ์เทียนทอง สส.สแก้วและเลขาธิการพรรคเพื่อไทย พท.ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่เมื่อวานนี้ วันที่ 3 กรกฎาคม นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าระบุถึงกรณีคดีนายชาญพวงเพชรว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ.ปทุมธานีโดยระบุว่ามี2แนวทางคือให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายหรือให้นายชาญออก ว่าที่นายปิยบุตรพูดนั้นเกินเลยไปแล้วซึ่งสิ่งที่นายชาญโดนอยู่ตอนนี้เป็นคดีเก่าและการเลือกตั้งก็ผ่านมาแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือรอคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.รับรองส่วนเรื่องคดีความของนายชาญก็ต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมของศาล ฉะนั้นการออกมาให้ข้อมูลต่างๆตนมองว่าน่าจะเป็นการละเมิดอำนาจศาล ผู้สื่อข่าวถามว่าหากรอให้ศาลอาญาทุจริตสั่งอาจต้องลากยาวจนกว่าจะถึงที่สุด ระหว่างนี้ก็ให้ดำเนินต่อไปคือมีทีมรองนายกอบจ.หากที่สุดศาลสั่งจะสร้างปัญหาการทำงานในทีมหรือไม่ นายสรวงศ์กล่าวว่าในส่วนของพรรคพท.เรามองว่าขั้นตอนอยู่ในกระบวนการของศาลหากจะให้ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ต้องมีคนร้องเพราะวันที่ศาลประทับรับฟ้อง ไม่มีคำสั่งห้อยท้ายว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเรื่องนี้นายชูศักดิ์สิรินิลสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคพท.ก็ได้ย้ำถึงเรื่องว่าต้องมีผู้ร้อง ไปร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกระบวนการหลังรับรองแล้วมีคนไปร้องหรือไม่ ใช้เวลานานหรือหากมีคนร้องใช้เวลานานเท่าไหร่ นายสรวงศ์กล่าวต่อว่าหากนายชาญได้เป็นนายกอบจ.แล้วเข้าไปแต่งตั้งรองนายกอบจ.หากศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่รองนายกอบจ.ก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้หรือในกรณีที่ไม่ได้ตั้งใครเลย แต่กกต.รับรองเป็นนายกอบจ.แล้วปลัดอบจ.เป็นผู้รักษาการแทนและตัวนายชาญก็ต่อสู้ในคดีความที่ตนเองถูกกล่าวหาต่อไป เมื่อถามถึงกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอ้างไม่อยากเสี่ยงพร้อมบอกว่าจะเดินตามที่เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอที่ระบุว่า หากเข้ารับตำแหน่งแล้วต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีถ้าไม่หยุดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งกรรมการสอบหยุดปฏิบัตินายสรวงศ์กล่าวว่าแต่ละจังหวัดผู้ที่มีอำนาจสูงสุดคือผู้ว่าราชการจังหวัดการปฏิบัติหน้าที่ของอบจ.องค์การบริหารส่วนตำบลอบต.
หรือข้าราชการในแต่ละจังหวัดหากเห็นว่ามีการทุจริตหรือมีผู้ไปร้องแล้วเป็นหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะออกหนังสือเพื่อสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นี่เป็นเรื่องปกติ ของกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้ว และนายอนุทินก็กำกับกระทรวงมหาดไทยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ท่านจะสอบถามไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาแต่ที่ออกมาให้ความเห็นคือเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา นายสรวงศ์กล่าวต่อว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นองค์คณะท่านจะออกคำตอบมาไม่เหมือนกับเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ได้แต่หากออกมาเหมือนแล้วมีการปฏิบัติอย่างไรตนย้ำว่าเราน้อมรับ และตัวนายชาญก็ต้องยอมรับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นแต่ตนอยากให้แยกออกจากกันระหว่างเรื่องของการเลือกตั้งกับการปฏิบัติหน้าที่ เมื่อถามว่าบางกระแสมีการเรียกร้องให้พรรคพท.แสดงสปิริตออกมาขอโทษประชาชนและให้นายชาญลาออกนายสรวงศ์กล่าวว่านายชาญมีคุณสมบัติเป็นผู้สมัครนายกอบจ. 100% และก่อนที่จะรับสมัครเราก็ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วซึ่งก็ไม่มีอะไร มีเพียงแค่คดีติดและคดีติดตัวหากไปดูในสภาก็มีคนที่มีคดีติดตัวแต่ตัวเองอยู่ในขั้นตอนการต่อสู้ และหากศาลสั่งว่ามีความผิดก็ต้องออกนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นายชาญไม่ใช่กรณีแรกการที่พรรคเพื่อไทยส่งนายชาญไม่มีอะไรผิดเพราะนายชาญมีคุณสมบัติเป็นผู้สมัคร และกกต.ก็รับรองเป็นผู้สมัครจนการเลือกตั้งเสร็จไปแล้วลองถามกลับกันหากคุณชาญแพ้จะมีใครมาไล่บี้แบบนี้หรือไม่ ฉะนั้นผมมองว่าต้องแยกแยะเรื่องของการเลือกตั้งและการปฏิบัติหน้าที่นายสรวงศ์กล่าว ถามว่ามีความมั่นใจแค่ไหนว่านายชาญจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นายสรวงศ์กล่าวว่าในส่วนของพรรคพท.ไม่ว่าจะเป็นนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หรือนายชูศักดิ์เราคิดตรงกันว่าทุกอย่างในตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของศาลไม่ว่าจะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.หรือคณะกรรมการกฤษฎีกาตนอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายหากศาลออกมาว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติเราก็ไม่ติดอะไรพร้อมน้อมรับคำสั่งของศาล